สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งเสียงเพลงและความหวังในรายการจันทร์พันดาว ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามนะครับวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราจะชนะหรือแพ้นะครับเครื่องดื่มฉลามมอบให้เป็นขวัญถุงไปก่อนเลยท่านละ 5,000 บาท ไม่พอนะครับเครื่องดื่มฉลามนั้นยังสนับสนุนรางวัลสูงสุดถึง1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นครับสมัครกันเข้ามาเยอะๆรายการเราไม่มีเหนื่อยไม่มีเบื่อที่จะคอยช่วยเหลือคนขอต้อนรับคุณเอกรังสิโรจน์พันเพ็งและน้องแก้มกวินตราโพธิจักรครับ คุยกับพระเอกนักบู๊ของผมก่อนเลยฮะ เป็นทั้งพระเอกนักบู๊ทั้งนักดนตรี
อ่าฮะ
นักร้อง
จะเก่งไปไหน
โหน่ารักมากนะ
ทุกอย่างเป็น
เนาะ
พี่เอกครับ
ทุกอย่างเลย
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่เอกครับมีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีละครบู๊เรื่องใหม่ครับผมของพี่ธงชัยประสงค์สันติครับผม
ครับ
อืม
เพลงรักผาปืนแตกครับ
เรื่อง นี่ไง เดี๋ยวจะได้ดูพี่เอกร้องเพลงไหมฮะ
ต้องเขาเลย
มีร้องเพลงด้วย
มาที่สาวสวยของเราบ้างน้องแก้มครับตอนนี้มีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามบ้างครับ
ก็ มีผลงานเรื่องเพลงรักผ่าปืนแตกเหมือนกันค่ะ ก็เล่นคู่กับพี่เอกรังสีโรจน์เนี่ยแหละค่ะ
วันนี้ทั้งสองท่านก็มาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
และนี่คือเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับเชิญครับ
สวัสดีจ้า ชื่อสตบงกสิทธิวิชัย อยู่จังหวัดเพชรบุรี บ้านผมถูกไฟไหม้จ้า ผมมีอาชีพ รับทำบายศรีงานเทพ งานพิธีต่างๆ รับเล่นละคร รับสอนลิเก รับสอนลำ แล้วก็ร้องส่งในคณะปีพาทย์แล้วก็มีวงดนตรี มันจะเป็น 2-3 วันมีทีหนึ่ง แล้วก็หยุดไปเป็นอาทิตย์ แล้วก็ได้เงินตรงนั้นมาใช้ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปทำงานบายศรีอยู่ที่หนองควง ทีนี้ระหว่างที่ทำอยู่เนี่ยก็มีเพื่อนมาดนะโทรไปบอกว่ามึงอยู่ไหน บ้านไฟไหม้ รีบมาก มอเตอร์ไซค์นี่ขี่หมาแบบว่า ดับบ้างติดบ้างเห็นแล้วคือไฟนะฮะมันลุกข้างหน้า มันลุกข้างหน้าเนี่ยขึ้นไปหมดเลยรถดับเพลิงมาจอดแล้วไม่มีน้ำมันกลับไปครับ มันกลับไปเอาน้ำมายังดีนะครับ ดับทัน แต่ในระหว่างที่ดับทันนั้นหมดไปแล้วข้างบนเลี่ยมแล้ว อันนี้จะเป็นเสื้อผ้า ที่ใช้ในการแสดงเหมือนกันแต่ว่าเป็นอย่างนี้ฮะเขาเลยหมดเลย ครับสภาพข้างล่างก็ เป็นเศษพวกหน้าต่างพวกฝาล่วงลงมาตามบ้านหมดเลย นี่นะฮะคือของที่ติดมือมาได้ เป็นที่นอนนะฮะ มีเงินอยู่บนบ้านอีก 40,000 บาทหายไปกับไฟเหลือแค่200 บาทอยู่ในหนังสือไม่มีเลยฮะเสื้อผ้าที่ ใส่มาใหม่นี้ก็คือว่าสมบัติฟาร์มเป็นคนบริจาคมาให้ 2,000 ให้ไปซื้อเสื้อผ้าครับ บ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้าง 21 ปีเต็ม คือไม่ได้สร้างทีเดียวคือได้เงินจากตรงนู้นมาก็มาทำหน้าต่างได้เงินจากการเล่นละครมาก็มาปูกระเบื้องได้เงินจากการทำบายศรีมาเหลือมา 2,000 บ้าง 3,000 บ้างก็มาเทปูนตรงนู้นหน่อยหนึ่งตรงนี้หน่อยหนึ่งแต่พอเวลาเราทำเสร็จมาเกิดไฟไหม้ ก็เศร้าอะนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมาโดยที่ว่าทำด้วยตัวคนตัวเองตลอดมีคนดูถูกมาตลอด แต่ก็ทำขึ้นมาได้ทุกวันนี้เสียดายมาก แต่ก็ต้องยอมรับมันให้ได้เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้ว มีขามีแขนใครจะช่วยหรือไม่ช่วยเราก็ต้องดิ้นรนทุกวันนี้เครื่องมือทำมาหากิน หมดเลี่ยมครับ ก็เลยไม่มีที่ทำมาหากินคือที่อยากได้อยู่นี่อยากได้กระดานบ้านกับไม้ฝาเชอร่าถ้าหากผมได้มาตรงนี้แล้วผมได้ไปออกรายการแล้วจะทำให้ดีที่สุดครับ
ขอต้อนรับคุณสัตบงกฎสิทธิวิชัยหรือน้องรันหมายเลข 27 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องรันครับ
ครับผม
หลังจากที่เราเก็บหอมรอมริบทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วไฟไหม้ เป็นยังไง
ตอนที่ไฟไหม้หนูยังยืนยิ้มอยู่เลย
ทำไมเพราะอะไร
เพราะว่าหนูถือว่าหนูยังมีแขนมีขาระยะเวลา30 ปีที่เราสะสมสร้างมาเนี่ย มันยังไม่สายหรอกเพราะเรายังอยู่อีกตั้ง20 ปียังไม่แก่ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องสู้ต่อไปแล้วก็ทำทุกอย่างต่อไปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นบ้านเองได้ต้องซีเรียส
ไม่มีใคร ช่วยทำให้เราหายทุกข์ได้นอกจากตัวเราเอง
ใช่แล้วก็เสียงเพลงอันไหนที่มันเข้ากับชีวิตเราอะฟังไว้เถอะครับมันจะช่วยเราบำบัดความทุกข์ในใจเราเนี่ยยังเพลงของพี่หายเนี่ย
เพลงเชฟบะเนี่ยนะทำให้ดูหน่อยนึกภาพไม่ออกในโมเมนต์ตอนนั้นเลย
เชฟบะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองทำใจเปิดในเถิดนา เจ็บ ไม่รักไม่รักนะเขานะคอ รีบมาสู่คอย ในบอกผู้ชายเปิดใจคนงาม รักน้องจริง
นี่
บางครั้งก็พอเวลาไปเหมือนแบบว่า ข้างบ้านเขามีเวลาคาราโอเกะ
อืม
ก็ไปช่วยเขาร้องบ้างอะไรบ้างก็สนุกสนาน
ครับ
ก็ร้องผมเพลงยิ่งยง
ร้องเพลงพี่ยิ่งยงด้วย ร้องอ่ะต้องร้องพูดขนาดนี้ต้องลองเอาลองดู
เปลี่ยน
<laughs>
ลองดูลองดู
โล
เออ เออ
โอ้ยเดี๋ยว
ฮัลโหลสวัสดีครับ ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่ ไม่แปรเปลี่ยนผ่าน เมื่อมาเจอเธอเก็บเธอไว้จนใจไว้วัน ลงเอยเรารักกันเบ่งบานอยู่ที่กลางใจ มองกะเลียงกะกะเลียงมองกะกะกะเลียงก็ไป
บ้านไฟไหม้นะ
เออไม่แคร์
บอกเขาไปด้วยเสื้อเพิ่งไหม้มานี่เอง
ชอบชอบชอบ
พี่ไฮาย
ค่ะ
ถ้าเหลือเสื้อผ้านะไซส์พอใกล้เคียงกันเอามาให้มั้งนะ
ได้ได้
ได้
พอได้อยู่
ได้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 
เอาแล้ว
ความสูง
สะโพกต้องขนาดนี้เซ็กซี่และขนาดไหน
เออ
ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวา
นี่พี่บอกตรงนะทุกอย่างนะ
โอ้ตี
acting ได้หมดแต่พี่เกลียดหน้ามาก
ไอ้นี่ของแกนี่ฉันชอบมากเลยอะ
อะไร
โทรมาบ้างดิ
อะยังไงยังไง
เหมือนชีวิตแกไม่มีใครคบอะโทรมาตลอดอะ เนี่ยก็อย่างเงี้ยเงียบไปนะเงียบไปนะพักนี้เงียบไปแล้วนะไม่โทรบ้างละโทรมาบ้างดิ นะ
อยากดูวิธีการรำคือตอนแรกเรารำละครในส่วนมากจะเล่นเป็นตัวนางหรือตัวพระ
เป็นนางกระแหล่งครับผม
อ๋อนางกระแหล่งคือเป็นตัวตลกของ
ไม่เป็นผีขโมดเป็นนางยักษ์เป็นสารเนกเตวะเป็นลักกะเพศโอ้ยอันนี้ตัวนี้ตรงตัวมาก
แล้วท่ารำมันเหมือนกันไหมครับกับตัวพระตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนอันนี้คือวงตัวพระครับ
ครับ
เนี่ยตัวพระจะแบบอุ้ย มันตึง นี่ถ้าเป็นตัวนางก็จะแบบว่า เนี่ยค่ะตัวนางจะหนีไม่รวดกลัวอะไรตก นะแต่จะพวกนี้จะรำแล้วจะเบี่ยงนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
สวย
ครับโอ้มือสวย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 มาก
มืออะไรสวยนะ
นี่ถ้าเกิดเป็นชุยฉายพราหมณ์อะไรเงี้ยเขาก็จะวงอย่างนี้ เห็นไหม ถึงจะเป็นกระเทยไฟแต่ก็พลิ้ว ดูด้านข้างจะผิวกว่านี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าชื่นชอบในเรื่องราวของน้องรันนะครับให้พิมพ์หมายเลข 27 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับวันนี้น้องรันจะร้องเพลงอะไรครับ
ก็เล่ามาถึงขนาดนี้ปูมาถึงขนาดนี้แล้วมันจะเป็นเพลงอะไรไปไม่ได้ฮะ
นอกจาก
ต้องสู้ค่ะ
เชิญครับ
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่นานเศร้าซึมทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่งวันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิตคนดังขึ้นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ ผมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
ต้องสู้นะครับ ถ้าไม่สู้ไม่ใช่คนไทย
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่นานเศร้าซึมทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิตคนดังขึ้นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ ผมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า กระเทยต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ
ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราต้องสู้
วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณ
เปรียบชีวิตคนดังขึ้นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงนี้ ดวง พรหมทะเลคิดไว้ให้ไฟไหม้30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันฉันจะเคยตายต้องสู้เฉลยชนะ ต้องสู้เฉลยชนะ
แม่คุณเลย คุณ ไม่ไหวแล้ว
เชิญพี่ฮายก่อนเลยครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นวาไรตี้อะสิ ดูเขาคนเดียวแล้วคุ้มอะคุณเป็นศิลปินตัวจริงคุณรู้ไหมอยากให้คุณได้มีโอกาสได้เข้ารอบลึกๆนะคะ พี่ไฮเป็นกำลังใจให้ขอให้หนูเข้มแข็งอย่างนี้ตลอดไปเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ทางรายการจันทร์พันดาวแล้วก็ขอบคุณที่มารายการของเรานะคะน้องรันเบอร์27ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไฮครับ เชิญครับพี่ยงครับ
น้องซีครับต้องยอมรับว่า ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งเกิดมาก็ดัดเสียงให้เป็นผู้หญิง เชื่อไหมรันร้องเพลงวันนี้นะ ร้องได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกเอื้อนลูกหยอดลูกอารมณ์ feel ต่างๆเนี่ย แม้กระทั่งนอนร้อง รันก็ทำได้ดีมาก
คนดีๆเขาไม่ทำกันนะ
รันเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรัก
ใช่
อนาคตจะเป็นยังไงแล้วแต่อยากให้รันเป็นรันที่น่ารักของทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปชอบรันที่สุดเลยครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ เชิญครับพี่เอกครับ
พี่เคยได้รับคำพูดจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนบอกว่าเวลาอ่านหนังสืออย่าดูเฉพาะแค่หน้าปก บางครั้งหน้าปกมันสวยแต่ข้างในมันไม่มีอะไรแต่บางครั้งหน้าปกดูไม่มีอะไรแต่ข้างในมันมีอะไร ก็เพิ่งเห็นวันนี้กับรันว่า เด็กคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถมากความสามารถมันไม่รู้จะบอกยังไงผมลงไปกราบแล้วอะแต่เกี้ มันเยอะจริงๆแล้วก็สิ่งที่ต่อไปที่ทำต่อไปข้างหน้า ก็คือทำตัวให้ดี ทำตัวให้ดีรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำที่ตัวเองฝันไว้ให้ดีที่สุดรับรองว่าวันนั้นจะต้องมาถึงรันแน่นอนครับรัน
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องรันครับวันนี้ยังมีอีก2ท่านนะครับ ที่ ต้องการมอบกำลังใจดีๆให้กับน้องรันนะครับพี่เอกครับเป็นยังไงครับวันนี้
ผมเชื่อว่าคุณรันในอนาคตเนี่ย ประสบความสำเร็จแน่นอนจะฝากไว้ว่าวันหนึ่งที่ คุณรันประสบความสำเร็จอย่าลืมหันมามองจุดนี้หันมามองวันนี้เมื่อเรามีโอกาสแล้วหยิบยื่นโอกาสให้คนที่ด้อยโอกาสเหมือนอย่างรายการจันทร์พันดาวที่ก็มอบโอกาสให้คุณฝากไว้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ เชิญครับน้องแก้มครับ
แก้มขอชื่นชมว่าพี่เป็นคนเก่งมาก เพราะปกติแล้วเนี่ยแก้มจะเห็นแต่เวลาที่คนเศร้าเนี่ย เขาจะต้องร้องไห้ แต่พี่เนี่ย เศร้าแล้วแต่พี่สามารถยิ้มได้ และสามารถมอบความสุขให้คนรอบข้างได้ด้วย พี่เป็นเหมือนผ้าพันแผลที่ปกติคนเราเนี่ยเป็นแผลแล้วจะต้องแบบปิดไว้ไม่ให้คนเห็นแผลด้านใน แต่พี่เนี่ยเป็นผ้าพันแผลที่ เป็นสีที่เรามองแล้วมันก็ไม่น่าเกลียดอะไร แล้วก็ มองไปแล้วดันมีความสุขที่เห็นผ้าพันแผลนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้พี่เจอฟ้าหลังฝนเร็วๆแล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแก้มครับ คุณผู้ชมครับปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนั้นคุณสามารถมองให้เป็นเรื่องเล็กๆได้ถ้าคุณยอมรับมัน และทำใจกับมัน และมองตรงไปข้างหน้าอย่างที่รันทำผมขอเป็นกำลังใจให้รันและยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับหนุ่มใต้อีกหนึ่งคนครับที่เคยถึงขั้นอยากจะจบชีวิตตัวเองลงเพราะอะไรช่วงหน้ามาหาคำตอบครับ อาการที่เวลาเกิดขึ้นมันมีผลกระทบกับชีวิตของพี่อนันต์ยังไงบ้าง
นอนไม่ได้
ถึงขนาดนอนไม่ได้
กลางคืนมันก็ยุบยิบยุบยิบยุบยิบมันเหมือนกับมันมีตัวอะไรไต่ยุกยิกยุกยิกอยู่ในเนื้อเราครับ